สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำเครื่องกรองน้ำจากทาง Philips เป็นเครื่องกรองน้ำแบบ ห้า ขั้นตอนตัวนี้คุ้มมาก แล้วก็จะมาบอกวิธีการติดตั้งแบบง่ายๆด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรหัสรุ่น เอ ยู ที เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ตัวนี้สามารถผลิตน้ำได้ ห้าสิบ แกลลอนต่อวันนะครับ เป็นระบบเทคโนโลยี อาร์ โอ แล้วยังบอกพวกคาร์บอนได้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องการติดตั้งเนี่ยผมจะบอกวิธีการติดตั้งให้ดูง่ายที่สุด อย่างแรกก็มาเปิดดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยสำหรับอุปกรณ์ในกล่องที่ให้มาเนี่ยก็จัดมาให้ดูดีเลยนะครับ จะใส่กล่องย่อยๆมาให้แบบนี้สำหรับแบรนด์ Philips ก็เป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นก๊อกน้ำตัวนี้ก็ให้มาแบบเกรดอย่างดีเลย อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การต่อน้ำนะครับ พวกสายต่างๆ แล้วรุ่นนี้ก็มีถังแรงดันมาให้ด้วยนะครับ เวลาที่เราใช้น้ำเนี่ยน้ำจะแรง แล้วเครื่องกรองน้ำก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สามารถติดใส่ผนังของบ้านเราตรงไหนก็ได้ จะติดซ่อนไว้ใต้ซิงก์ก็ได้นะครับ แต่ผมชอบติดโชว์บนซิงก์สำหรับอุปกรณ์เครื่องกรองน้ำที่ให้มาก็จะมีประมาณนี้ ก็จะมีกรองตัวใหญ่ สาม กรอง ตัวเล็กอยู่บนเครื่องนะครับอะแดปเตอร์ แล้วก็ตามด้วยถังแรงดันให้น้ำแรงนะครับ ชุดสายยางต่างๆ แล้วก็ก๊อกน้ำส่วนคู่มือการติดตั้งของเขาเนี่ยก็ทำให้ดูง่ายเลยนะครับ แค่ดูก็เข้าใจเลยนะครับว่าสายไหนต่อไปจุดไหน การติดตั้งก็ไม่ต้องจ้างช่างเลยนะครับ สามารถติดตั้งเองได้ มา มาเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะมีตัวแขวน เขาก็จะมีกระดาษแบบนะครับ ไว้แปะยึดสกรูมาให้ เราอยากติดตั้งตรงไหนเนี่ย เราก็เอาเครื่องเนี่ยไปแปะดูก่อนนะครับว่าสวยไหม แล้วก็ดูด้วยนะครับ ไส้กรองเนี่ยเปลี่ยนง่ายไหม จุดที่เราติดตั้งถ้าโอเคก็มายึดเลยสำหรับบ้านผมเนี่ยไม่ได้ทำกับข้าวอะไรนะครับ มีแค่ซิงค์ล้างจานเล็กๆตรงนี้แต่วันหนึงนี่ก็กินน้ำเยอะมากนะครับ แล้วก็ใส่ในเครื่องชงกาแฟด้วย ก็เลยเลือกที่จะติดตั้งเครื่องกรองน้ำ เวลาที่ติดตั้งนี่ให้เราถอดตัวจุกปิดรูตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อใส่สายยางเข้าไปสำหรับสายยางน้ำเข้านี่เขาจะให้มาอยู่ที่เมตรกว่าๆนะครับ ถ้าใครก๊อกน้ำอยู่ไกลเนี่ยแนะนำให้ซื้อเพิ่มแบบนี้สำหรับการต่อน้ำเข้าตัวนี้จะไปแทนก๊อกน้ำนะครับ ตัวนี้ต่อฝั่งน้ำประปา แล้วก็เอาก๊อกน้ำมาไว้ฝั่งนี้ ส่วนตัวนี้ก็เสียบสายยางต่อไปยังเครื่องกรองน้ำ ไม่ต้องห่วงนะครับทำง่าย พวกวาล์วแรงดันเนี่ยก็มาใส่ให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมต่อสาย พวกสกรูนี่เขาก็แถมมาให้นะครับ ในการต่อสายนี่ก็จะมีสี่รูเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เวลาที่ต่อให้กลับด้านดูนะครับ เขาจะเขียนบอกแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเสียบไฟเลี้ยงนะครับ อันแรกนี่ก็จะเป็นน้ำกิน อันที่สองต่อแท้ง อันที่สามนี่ก็จะเป็นน้ำทิ้ง แล้วก็สุดท้ายเป็นน้ำเข้า น้ำเข้านี่ก็มาจากน้ำประปาบ้านเรานะครับ ใช้ตัวนี้ไปแทนก๊อกน้ำ แล้วก็ต่อสายเข้าไปยังหากัน สายยางที่ให้มาจะมีสามสีนะครับ สีเทานี่จะเป็นสายน้ำทิ้ง สีน้ำเงินนี่จะเป็นต่อแท้งแรงดัน แล้วก็สีขาวนี่จะเป็นก๊อกน้ำดื่ม หลังจากเสียบสายยางเข้าไปแล้วก็ตามด้วยเสียบกิ๊บล็อกสายให้เรียบร้อย ส่วนจุดน้ำเข้านี่ไว้ต่อที่หลัง สำหรับเบอร์ไส้กรองที่ใช้งานนี่จะเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง สำหรับกรองตัวใหญ่เนี่ยเปลี่ยนทุกๆหกเดือนนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับที่เราใช้น้ำ ตัวกรองของทาง Philips เนี่ยก็จะมีเลขบอกชัดเจนนะครับ ดูง่าย เวลาที่ไปซื้อนี่ก็เอารหัสรุ่นไปซื้อง่ายนะครับ ตัวกรองนี่ก็ดูดีเลยนะครับของ Philips หรือเราจะใช้ของตามท้องตลาดทั่วไปก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับเราเลย เสร็จแล้วก็นำไปติดตั้งประกอบไส้กรองกัน นี่เลยฮะบ้านผมจะติดโชว์แบบนี้ ส่วนแท้งแรงดันนี่ก็จะไว้ข้างล่าง ต่อไปเดี๋ยวมาพูดเรื่องคุณสมบัติในการกรองน้ำของเขากันบ้าง ตัวไส้กรองนี่จะใส่ หนึ่ง สอง หนึ่ง หมายเลขหนึ่งเนี่ยจะตรวจจับพวกทรายกวาดหินโคลน แล้วก็พวกสารแขวนลอยนะครับที่ปนเปื้อนมากับน้ำ พอใส่เข้าไปแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ให้ตัวฉลากเนี่ยหันมาด้านหน้า ส่วนตรงกลางนี่จะใส่หมายเลขสองจะเป็นไส้กรอง carbon filter ตัวนี้จะกรองพวกสารอินทรีย์คลอรีนสารพิษต่างๆได้ เช่นพวกยาฆ่าแมลงผงซักฟอกสารไฮโดรคาร์บอน ตัวนี้จะเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งเลยนะครับ ก็สามารถกรองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งถ้าบ้านไหนมีสมาชิกในบ้านเยอะๆ ติดกรองตัวนี้เข้าไปนี่คุ้มกว่าซื้อน้ำขวดแน่นอน นี่ฮะไส้กรองหนึ่ง สอง หนึ่ง เสร็จแล้วก็ตามด้วยมาทำตัวก๊อกน้ำเราก็มาหาเลือกดูนะครับว่าติดตรงไหนจะสวย ผมชอบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเจาะลงไปต่อสายข้างล่าง ก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจานที่ผม ดี ไอ วาย ทำเอง แล้วก็ประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ต่อสายแท้งแรงดันเข้าไปด้วย ส่วนท่อน้ำเดนผมเจาะโผล่ออกมาตรงนี้ หลังจากติดตั้งไส้กรองทั้งสามเสร็จแล้วก็มาติดตั้งไส้กรอง อาร์ โอ นะครับ ตัวนี้สำคัญมาก ไส้กรอง อาร์ โอ เนี่ยจะกรองได้ละเอียดมากถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอน สามารถป้องกันพวกสารละลายต่างๆได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไส้กรองนี่ก็จะมีเบอร์บอกนะครับ ใส่ทาง โอลิง เข้าไป ส่วนระยะการเปลี่ยนไส้กรองตัวนี้อยู่ที่ สอง ปีนะครับ ก็ถือว่าแบบใช้งานได้นานมาก เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ตัวไหนที่ถอดออกก็ประกอบกลับไปที่เดิม ตามด้วยต่ออะแดปเตอร์นะครับ เป็นไฟเลี้ยงให้ตัวปั๊มน้ำของเครื่องกรอง แล้วข้อดีอีกอย่างนะครับ เวลาที่ปั๊มทำงานนี่เงียบมากๆ ลองฟังเสียงดูนะครับ นี่เลยครับก็ถือว่าแบบเสียงเบามาก พอจบขั้นตอนก็เปิดน้ำทิ้งไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที นี่ครับระบบการทำงานของไส้กรองก็จะทำงานเองนะครับ ก็จะมีน้ำเดนออกมาด้วย ก็เปิดทิ้งไว้สักพักก่อนเลย ปล่อยให้เขาได้ล้างระบบต่างๆไปก่อนนะครับ ค่อยมาดื่ม หลังจากที่ล้างระบบเสร็จแล้วมาดูความแรงของน้ำกัน ความแรงนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สามารถผลิตน้ำสะอาดบริสุทธิ์ให้เราได้ดื่มกินประมาณ ห้าสิบ แกลลอนต่อวัน ก่อนที่จะมายังก๊อกน้ำเนี่ยเขาจะผ่านกรองตัวที่ห้านะครับ เป็นตัวกรองสุดท้าย เขาจะดูดซับพวกสีกลิ่นแบคทีเรียต่างๆ เพื่อเป็นการปรับปรุงคุณภาพน้ำนะครับ ก่อนที่เราจะดื่มเข้าไป ทำให้รสชาติของน้ำที่ออกมาก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำก็ลองตัดสินใจดูนะครับ สำหรับค่าตัวก็อยู่ที่ สามพัน ปลายๆ ส่วนตัวผมนี่ถูกใจเลย แล้วที่ผมใช้น้ำประจำก็เป็นเครื่องชงกาแฟนะครับ มีตัวกรอง Philips Water ตัวนี้เข้าไปนี่ก็ตอบโจทย์มาก สำหรับใครที่ชอบนี่ก็ไปจัดกันได้นะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็น Philips Water เอ ยู ที เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ ติดตั้งง่ายครับ ติดได้ทุกที่ตัวเครื่องนี่ก็ถือว่าดูดีเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มาแนะนำเครื่องกรองน้ำ สำหรับผม DIY by Topping ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ